เปิดตัวดราม่า ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ ภาษีทรัมป์ versus รีเซ็ตหนี้โลกเชื่อหรือไม่ว่าภาษีของทรัมป์ไม่ใช่แค่เรื่องการค้ามันคือแผนใหญ่เพื่อรีเซ็ตหนี้โลกที่คุณต้องรู้ก่อนใคร XRP ฮีโร่การเงินอเมริกา XRP คือคำตอบและนี่คือเหรียญหมายเลขหนึ่งของกองทุนออมสหรัฐทำไม XRP ถึงเป็นเหรียญที่อเมริกาเลือกนี่คือกระดูกสันหลังระบบการเงินดิจิทัลใหม่ธนาคาร 5,000 แห่งเปิดเกมคริปโตแบบ Plug and Play FDIC และ OCC เปิดเขื่อนธนาคารสามารถเก็บคริปโตได้โดยไม่ต้องขออนุญาตล่วงหน้าวิกฤตก็เป็นโอกาสระบบการเงินเก่ากำลังสูญหายและคริปโตคืออนาคตคริปโตไม่ใช่ตัวร้ายอีกต่อไปมันกลาย เป็นสถาบันการเงินที่ถูกผนวกโดยสหรัฐศึกษา XRP และ Stablecoins เพื่อความสำเร็จติดตามข่าวธนาคารสหรัฐอย่างใกล้ชิดลงทุนยาวกับเทคโนโลยี Tokenize ที่มีอนาคตกดติดตามด่วนก่อนคลิปหายหากไม่อยากพลาดข่าวลับระดับโลกแบบนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมการเงินยุคใหม่เริ่มที่นี่ที่เดียว